Hi สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเงา Character Motion ประมาณนี้นะครับ มาดูกันว่ามันทำยังไง ไปดูกันเลย Let's go step แรกเนี่ยเราจะต้องมี com composition ของตัว Character นะก็คือตัวนี้นะ ผมจะทำตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับ โอเค มันยังไม่มีเงาเนาะ โอเค อ่ะ จากนั้นเนี่ยวิธีการทำเงาให้เราคลิกไปที่ตัว comp ของ Character Motion นะ คลิกเข้าไปแล้วก็ Copy ขึ้นมานะครับ ก็คือกด Control D นะ Copy ขึ้นมา มันก็จะเป็นสอง layer นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวหลัก อ่า ตัวนี้เงาเราก็เปลี่ยนชื่อมันเป็น อ่า Shadow แล้วกัน อ่ะ ประมาณนี้ กด Enter เข้าไป อืม จากนั้นเนี่ย เราจะใช้ Effect ต่อมาเนี่ย เราก็จะมาที่ Effect เราใช้ Effect นี้นะครับ ซี ซี Cylinder อันนี้กดเข้ามาใส่เลยปุ๊บ อ่ะ โอเค มันจะยังไม่มีอะไร เพราะว่าเรายังไม่ได้ปรับค่าอะไร โอเค ต่อมาเนี่ย เราใส่ Effect ซี ซี Slant ไปแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ย ให้เรามาที่ปรับค่าตรงนี้ก่อนเลย ก็คือ Flow ตรงนี้ฮะ คลิก คลิกปุ่มนี้ครับ คลิกเข้าไปแล้วก็เลือก เอ่อ ตรงขา character หรือว่าตรงส่วนที่มันจะ จะเป็นเงาอ่ะ อ่ะ คลิกเข้าไป ผมเลือกตรงขาตรงนี้นะ ปุ๊บ อ่ะ โอเค คลิกไปแล้วนะ ไอ้จุดเนี้ย ต่อมาเนี่ย เราลองปรับค่าตัว Height ตรงนี้ดู ปรับสักลบห้าสิบนะ ปุ๊บ อ่ะ โอเค มันก็จะลงมาเนี่ย ต่อมาเนี่ย ให้เราปรับ เอ่อ ค่าของ slant ตรงนี้นะ อันนี้คือความเอียง ความเฉียง ลองไปปรับเองนะ แต่หลักๆก็คือใช้ ใช้เอฟเฟกต์ตัวนี้นะฮะ อ่ะ ผมจะลองปรับให้เสร็จ อ่ะ ปุ๊บ เดี๋ยวเราลองปรับตัวจุดของเงาลงมานิดนึง โอเค เป็นประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้แล้ว โอเค จากนั้นเนี่ย เราจะใช้ เราจะใช้เอฟเฟกต์อีก เอฟเฟกต์หนึ่งก็คือ fill เราจะเปลี่ยนสีของเงาเนี่ย ให้มันเป็นสีดำนะ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ เราก็จะเลือก fill ตรงนี้เป็นสีดำ ปึ๊บ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ จากนั้นเนี่ย อ่ะ จากนั้นเนี่ย เราก็ปรับอะไรต่างๆได้เลยนะ ต่อไปเนี่ย ต่อมาผมจะลองปรับให้เงาเนี่ย มัน soft ๆลง จางๆลงเนาะ เราก็ปรับ opacity นะ ก็คือมาที่ตรงนี้ครับ fill ตรงนี้ เราก็ลองปรับตรงนี้สัก ห้าสิบ อ่ะ ก็จะจางๆลงแล้ว อืม สัก สี่สิบ ประมาณนี้ อ่ะ โอเค จากนั้นเนี่ย เราจะ เราจะทำให้มันเบลอหน่อย ใช้ เอฟเฟกต์ blur เข้ามา B L U R Effect Blur เข้ามา Gaussian Blur ปึ๊บ ลองสักยี่สิบ อะไรเงี้ยเดี๋ยวทำให้มันจางๆลงหน่อย ปึ๊บ อ่ะ ประมาณนี้ ได้แล้ว อ่ะ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะฮะ วิธีการทำเงาของตัว Character Motion นะ หลักๆก็จะใช้เอฟเฟกต์ประมาณนี้นะครับ ในการทำตัวของเงา Motion Graphic นะ ส่วนใหญ่ก็ผมก็จะทำเทคนิคใช้เทคนิคประมาณนี้นะ กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า Let's go.